เดี๋ยวสวัสดีครับเกษตรซอกเการายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับ ผมยะองแตกเกษตรซอกดาวครับอ๋อพิกัดที่ผมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ผมนะครับได้เกียรติมาช่วยทำนะครับ น้ำตกนะครับ ที่ทุ่งกะลาชาแนลนะครับ บ้านของอาจารย์ต้นนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้อยเอ็ดครับ
โอ้มากี่วันแล้วครับเกษตรซอกเกาครับ
ตอนนี้ผมก็เร่ร่อนมาอยู่นี่ได้สักสามอ่านอนได้สามคืนแล้วครับ ผม
เอา
มาสามวันแล้ว
เป็นคนเร่ร่อนเหรอครับ
ครับผม ตามสไตล์ยูทูบเบอร์เร่ร่อนเลยครับ มาได้สามคืนแล้วครับผม
สามคืนแล้วครับเอา
อืม
เกษตรซอกเราครับการทำ น้ำตกเนี่ยวิธีการทำทำยังไงขั้นตอนยังไงครับตรงนี้
อืม ต้อง บอกอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ที่อ่าได้มาทำน้ำตกตรงนี้นะครับ ถามว่าทำเป็นไหมนะครับ ก็พอดีอาจารย์ต้นอ่าดีไซน์นะครับ แล้วก็บอกแนะนำทุกอย่างนะครับ ตอนนี้อันนี้ผมก็ขึ้นโครงขึ้นอะไรเองนะครับ ก็ขึ้นปูนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเหลือการตกแต่งนะครับ ตกแต่งแบบเป็น ทำให้มันคล้ายกับ น้ำตกจริงๆนะครับ เป็นหินเป็นไม้เป็นอะไรเงี้ยประดับนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนสามวันผมก็ทำได้แค่นี้แหละครับ ขึ้นโครงครับ ลักษณะการขึ้นนะครับ พี่น้ำแข็งจะรู้ไหมเอ่ยลักษณะการขึ้นนะครับ เบื้องต้นเป็นคำแนะนำเลยดีกว่าเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะทำนะครับ โครงนะครับ อันดับแรกเราจะขึ้นโครงเป็นโครงเหล็กนะครับ ตาม ขนาดที่เราต้องการก่อน เป็นเหล็กขนาดสองหุนนะครับ แล้วก็หลังจากขึ้นโครงได้ใกล้เคียงกับจินตนาการของเราแล้วนะครับ เราก็เอาตะข่ายอะครับ มาติดเนี่ย ตะข่ายนี่นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเพื่อนๆตะข่ายเงี้ยมาติดแล้วก็เอาลวดผูกนะครับ มีเทคนิคด้วยนะครับ ถ้าโครงเราแน่น แล้วก็เราก็ผูกตะข่ายแน่นนะครับ การขึ้นปูนนะครับ ปูนมันก็จะเกาะดีนะครับ นี่ครับ แล้วก็ปูนให้มันเหนียวนิดนึงครับ ผมแรงบันดาลใจที่ได้มาเนาะ
ใช่ครับผม
อ่าอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะครับ เพื่อนๆสำหรับช่องของพี่น้ำแข็งเลยนะครับ นี่ยังไม่ได้ถ่ายคลิปของตัวเองเลยนะครับ บอกไว้สำหรับช่องของพี่น้ำแข็งเลยนะครับอ่าการที่ผมได้มีโอกาสที่มาทำน้ำตกอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผมจะร่วมแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ต้นนะครับ ท่านอาจารย์ต้นทำเพจนะเพจจะครบล้าน sub แล้วนะครับ หนึ่งในนั้นผมก็กดติดตามไปแล้วนะครับ ผมยังขาดอีกนิดหน่อยนะครับ ก็เลยจะเตรียมทำน้ำพุเนี่ยครับ ถวายองค์ปู่องค์ย่านะครับ ที่ เราสา ชาว creator นะครับ ก็ ค่อนข้างจะนับถือนะครับ องค์ปู่องค์ย่านะครับ ก็เลยจะ ได้มาร่วมนะครับ สร้างออกแรงสร้างนะครับ สร้างตรงนี้ร่วมกับอาจารย์นะครับ ก็หวังจะได้พึ่งบุญบารมีปู่ย่านะครับ อยากให้ช่องเกษตรซอกกราวได้มีโอกาสปังๆดัง ๆ กับเขามากนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆได้เมตตามากขึ้นนะครับ มีคนติดตามมากขึ้นครับพี่
เกษตรซอกเราครับ บี เอฟ ซี ถามว่าอยากให้ผมไปถ่าย วิถีการใช้ชีวิตการกินการนอนนอนอย่างไรกินอย่างไร
อ๋อ
มาเข้าผมไปชมหน่อยครับ
อ๋อ ใช่ใช่พี่น้ำแข็งเพราะว่าเพื่อนเพื่อนหลายคนก็ติดตามแล้วว่าผมชอบออกไปข้างนอกเนาะเล่ร่อนเขาเรียกว่ายูทูบเบอร์เร่ร่อนแล้วกินนอนยังไงนะครับ
ครับผม
อันนี้ผมไม่อยู่สามวันโอ้ยนี่พี่น้ำแข็งได้เห็นสภาพจริง ๆ เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปดู
ไปไปชมกันครับ
ครับ เดี๋ยวครับ